รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้สายมูเปิดมาเจอ MV Mall บอกว่าโชคดีมาก บุญสัมพันธ์มาก เพราะนี่คืออีกหนึ่งคอลเลกชันที่หลายๆคนต้องมีติดตัวไว้แล้วนะ กับเซตเสริมสิริมงคล เสริมโชคลาภด้วยวัตถุมงคลที่บอกได้เลยว่าเฉพาะ MV Mall จริง ๆ นี่คือเหรียญพ่อปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีปทุมมานะครับ เซตนี้เป็นเซตเศรษฐีนาคราช รุ่นรวยไม่หยุดจริง ๆ รุ่นพิเศษมากหลวงปู่ศิลาเป็นผู้ตั้งชื่อรุ่นให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วยังผ่านพิธีพุทธาภิเษกถึง 3 วาระ จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ตามรูปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มหาศิลา เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย พระอาจารย์อินจากวัดบางจาก และยังมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีก 40 รูปมาร่วมพิธีด้วยค่ะ
เซตนี้บอกได้เลยว่าทำถึงจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ศรัทธาพ่อปู่ศรีสุทโธ รวมถึงแม่ย่าศรีปทุมมา แล้วเคยเดินทางไปถึงสถานที่จริง วันนี้ได้มีโอกาสได้รับเหรียญนะครับ เหรียญพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา เหรียญรุ่นนี้คือเศรษฐีนาคราช รุ่นรวยไม่หยุดจริง ๆ เปิดบูชาที่ MV Mall ที่นี่ที่แรกที่เดียวลูกศิษย์โดยตรงยังไม่มีใครได้ไปด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะกับเซตเศรษฐีนาคราชนะคะ ในเซตเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะได้จี้เหรียญพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา 2 เหรียญนะคะ ได้ 2 เหรียญสีทอง 1 เหรียญแล้วก็สี rose gold อีก 1 เหรียญสวยมากคุณผู้ชมดีไซน์คืออ่อนช้อยน่าเอาแบบว่าไปใส่จี้ล็อกเก็ตติดคอเอาไว้เลย นอกจากนี้ในเซตยังมีคาถาบูชาด้วย 1 แผ่น แผ่นทองยันมหาโภคทรัพย์ 1 แผ่นนะคะ มีธูปพญานาคเสี่ยงทายด้วยนะคะ 6 ชิ้น และพิเศษมีกระเป๋าพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา เป็นดีไซน์พิเศษให้ไปด้วยอีก 1 ใบขออนุญาตคละสีคละแบบให้ ทั้งหมดที่หน้าจอปกติแล้วต้องบูชากันในราคาเกือบ 4,000 บาท แต่วันนี้พิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่เปิดมาเจอกันนะคะ บูชาในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับชัยและมิ้นนะครับใน MV Mall นะครับ วันนี้มาเสิร์ฟความศรัทธา เสิร์ฟความขนลุกที่ใครเคยเดินทางไปที่คำชะโนดชัยเป็นคนหนึ่งจากแม่จ๋าที่เคยเดินทางไปถึงนู่นแล้ว แล้วก็บอกโหตรงนั้นนะ เป็นเกาะมีความศักดิ์สิทธิ์หลายคนไปกราบไหว้บูชากันโดยเฉพาะพ่อปู่ศรีสุทโธ แล้วแม่ย่าศรีปทุมมา วันนี้แม่ไม่ต้องเดินทางไป วันนี้แม่มีโอกาสติดใส่ติดตัวแบบนี้เลย กับเหรียญแบบนี้เนี่ยลองดูสิแม่สวยงามและที่สำคัญคือมาพร้อมกันถึง2องค์ในเหรียญเดียวกันด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่จ๋าพ่อจ๋าใครที่ศรัทธา2องค์นี้อยู่แล้ว ปกติจะเห็นองค์พ่อปู่อย่างเดียว วันนี้แม่ย่าศรีปทุมมามาด้วย และที่สำคัญคือรุ่นนี้จะมินบอกได้เลยนะ ใครได้ไปมีโอกาสหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวที่จะดีขึ้นกับชีวิตด้วย
ใช่แหม ก็ชื่อรุ่นนะคุณผู้ชม รวยไม่หยุดจริงๆ ซึ่งชื่อรุ่นเนี่ยความพิเศษก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลวงปู่ศิลาเป็นคนตั้งชื่อรุ่นนี้ให้ หลายคนทราบดีนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงของหลวงปู่ศิลาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
และรุ่นนี้พิเศษมากๆ เปิดตัวที่นี่ที่แรก
เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเซตนี้มีอะไรบ้าง และความศรัทธาเหล่านั้นมันมีเรื่องราวยังไง ต้องมาพูดคุยกับหนึ่งในผู้ศรัทธาและผู้จัดสร้างเซตนี้นะครับ ต้องขอต้อนรับพี่เอจักรศิลป์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
ับ
ครับสวัสดี
พี่
่ะ
ครับ
เอเราเคยเจอกันคอลเลกชันอื่น
ใช่ครับ
คอลเลกชันนี้ก็มาแต่คอลเลกชันนี้ต้องบอกว่าทำถึงองค์พ่อปู่และถึงองค์แม่ย่าด้วย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงจะสร้างรุ่นนี้ล่ะคะ
เพราะว่า ครั้งหนึ่งนะครับมีพี่สาวท่านหนึ่งก็คือพี่สาวด้วยกันเนี่ยท่านสร้างท่านไปเช่าพ่อปู่มา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดนิมิต คือแม่ย่ามาเข้าฝัน
อ๋อ
อ๋อ
ครับว่าทำไมไม่สร้างเราด้วยไม่ทำเราด้วย
เหรอฮะ
ต้องทำเราด้วย
อืม
นะเพื่อจะให้ลูกหลานได้บูชากราบไหว้
อืม
ไปพร้อมๆกันกับ
ค่ะ
ครับเพราะปกติเนี่ยเวลาเจอคนบูชาเนี่ยก็จะเจอบูชาพ่อปู่นะ
พ่อปู่ครับ ครับ
ส่วนใหญ่อืม
ครับศรีสุโธจะเป็นองค์เดียวโดดๆมาแต่ไม่ค่อยเจอการจัดสร้าง
อืม ค่ะ
ครับ
ที่มีองค์แม่ย่าศรีปทุมมาเคียงคู่กับพ่อปู่มาด้วย
ไม่ยาก
ครับ
รุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรนะคะพี่เอ
จะเป็นรุ่นเศรษฐีนาคราช
ครับ
อืม
รุ่นรวยไม่หยุดจริงๆ
อืม
แล้วก็ด้านหลังจะเป็น ยัน เศรษฐีนาคราชนะ
อ๋
อ๋
ครับอันนี้ยัน
อ
อ
เศรษฐีนาคราชแล้วก็จะมีโค้ด มี run number ทุกเหรียญนะครับ
ครับ เพราะงั้นคือของแท้
ของแท้
ของจริง